จะไม่เจ็บคอลงไลฟ์เพราะวันนี้คนเยอะ <laughs> ว้าย 3,900 คน10ผู้ติดตามใหม่ขอบคุณเจ้าค่ะ 9 ผู้ให้ของขวัญนะครับ9ท่านขอบคุณครับขอบคุณ เข้าเรื่อง คอนเทนต์ที่พาดหัวนะชำแหละปรปักษ์ วันนี้ก็เป็นฎีกาเด็ด ฎีกาทำมาหากินของทนายความ คุณไม่ใช่ทนายความก็ฟังไปแล้วจดจำนำไปใช้ นะเอาไปใช้เพราะฎีกาเอาพิพากษาศาลฎีกาที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยคัดสรรมาอย่างดี เป็นฎีกาสำคัญสำคัญอยู่ทั้งนั้น เป็นฎีกาหากินของทนายเขา นะบางที่บางทางมันมาเผยแพร่แล้วเก็บไปคนเดียวเอาไปหากินมันมาบอกละ เดี๋ยวเขารู้กันหมด <laughs> ยกเว้นหมอกฎหมายลานี่แหละไม่มีกักนะใครฟังผมก็ได้ประโยชน์ทุกฝ่าย ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อคุณ มันไม่เป็นประโยชน์ก็กิ๊บไว้เงียบไว้เงียบไว้อย่าไปบอกใครขอบคุณคุณปันครับสำหรับของขวัญครับ ประเด็นวันนี้ แย่งที่นท3เขาแล้ว ไม่ใช่โฉนดนะแย่งที่ดินเหมือนกัน ป๋าหยอง ไปแย่งการครอบครองที่ดินของนางสวย เพราะนางสวยมีที่ดินที่เป็นนท3ไม่ใช่โฉนดนะได้เป็นนท3นะนท3ย่อมาจากอะไรหนังสือรับรองทำประโยชน์นท3แสดงว่าเป็นเอกสารที่ไม่ได้กรรมสิทธิ์ ถ้าพูดอย่างภาษาชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นบปท5สค1สิทธิครอบครองเนี่ย หรือนส3เนี่ยหนังสือรับรองประโยชน์3ตัวนี้ ถ้าพูดอย่างชาวบ้านมันเป็นที่หลวง มันเป็นที่หลวงก็ออกหนังสือรับรองว่าคุณได้แผ้วถางทำประโยชน์จำนวนเนื้อที่กี่ไร่กี่ตารางวาเหนือใต้จดใครที่ใครติดที่สาธารณะหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามไอ้ที่นท3หรือสค1ยังเป็นที่หลวงเพราะคุณยังไม่ได้กรรมสิทธิ์ คุณได้แค่สิทธิครอบครองทำประโยชน์ คุณได้สิทธิครอบครองทำประโยชน์ด้วยการแผ้วถางถางป่าทำอาณาเขตทำนาทำไร่ นะ มาโดยตลอดอยู่ก่อนใคร ใครบังอาจเข้ามาบุกรุกมาแย่งคุณทำกินแย่งทำนาก็บุกรุก เพราะเขาละเมิดสิทธิครอบครองของคุณคุณก็ไปแจ้งตำรวจจับบุกรุก ถ้าคุณรู้ นะอย่างนางสวยเนี่ยมีที่ดิน อาจจะมุดอยู่3 ไร่ แต่ตอนนั้นทำนามันก็เจ๊ง นะ ทำนาน้ำดี น้ำดีอะไรดีหมดปุ๋ยดีหนูกิน <laughs> ทำนาที่ปวดหัวนะ บางทีอะไรดีทุกอย่าง ดำข้าวข้าวตั้งท้องโอ้เจริญงอกงามเขียวเช็คจี น้ำดีปุ๋ยดีดีทุกหมด แป๊บเดียวหนูลงตายหมดเลย <laughs> อ้าว ปราบหนูดูวะหนูมันลงนา ไปเรียนรู้ที่การกำจัดหนูอ้าวหนูไม่มีวันตีต่อไปหนูไม่มีทำไปทำมาหนูไม่มีแต่เพี้ยลงว่ะ <laughs> เพี้ยมาอีกแล้วหมด นางสวย ไม่ทำแล้วนาเข้ากรุงเทพดีกว่า ไปทำงาน โรงงานอย่างนั้น ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นาตัวเอง และเป็นที่นท3ป๋าหยองอยู่ข้างๆอันแน่อีนางสวยไปไหนวะไม่มาเฝ้าไม่มาดูแลไปเลยนี่หว่า นายหยองก็เข้าไปครอบครองเลย ทำนาแทนเลย ไอ้ป๋าหยองไม่มี มันมีทุนไง มันมีพร้อมสับจะหนูมาจะเพี้ยมากูจัดหมดเพราะเชี่ยวชาญเรื่องการทำนา นะมีเครื่องมือเครื่องไม้มีตัวยากำจัดทุกอย่างป๋าหยองอ่ะทำไมซะล่ะก็เลยเข้าทำนานางสวยซะเลย <laughs> นางสวยก็มัวไปอยู่กรุงเทพไปสาวโรงงานทำงานเพลินเลยไม่มาดูที่ทางของตัวเอง อะไรนะหวัดดีเจ้าเจียงไรหวัดดีจ้าอาจารย์เก่งหวัดดีแล้วไม่ใบอะไรเลยไม่ใบอะไรเลยไง <laughs> ไม่ใบใช่ไหม เรื่องมาตรา27ละอาจารย์ มาตรา27คือเรื่องอะไรครับอาจารย์เกียง อันนี้พูดเรื่องอะไรครับเนี่ย <laughs> อาจารย์เกียงถามเรื่องอะไรในมาตรา27เนี่ย มันอะไรกับประมวลกฎหมายยาเรื่องอะไรมันกฎหมายอะไรมาตรา27เรื่องอะไรก็ไม่ใบอะไรเนี่ยเกมพูดอะไรไปวะ <laughs> อาจารย์เกียงพิมพ์ใหม่ ผมยังงงมาถึงอะไรมาตรา27อ๋อที่ดิน <laughs> ประมวลกฎหมายที่ดินใช่ไหม มันจำมาตราไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก คราวนี้ เอา story นะก่อนเดี๋ยวผมลืม <laughs> อุตส่าห์เตรียมมา เดี๋ยวผมลืม story ผมเอง ไอ้น้องสวยเขาก็ทิ้งดิ ไม่อยู่แล้วทำนาก็โดนเพลี้ย ปีนี้โดนเพลี้ยพอเพลี้ยกำจัดหนูมา อีก เลยไม่ทำมาแล้วนะไปแล้วทิ้งนาทิ้งไร่อีป๋ายอมเขาทำแทนเลย นะหลายปีเลยนะ ปรากฏว่าทำไป2 ปี 3 ปีแล้ว นางสวยก็ไม่มา ป๋าหยองเอ อย่างนี้ ฟังอาจารย์เดชานี่ว่า นี่ละปรปักษ์อย่างเป็นเจ้าของเว้ยสงบเปิดเผย ทั้งสงบ ทั้งเปิดเผย อย่างเป็นเจ้าของ แล้วตัวบทกฎหมายก็เขียนไว้ นี่ เดี๋ยวเปิดก่อนมาตราอะไร <laughs> ป๋าหยองฟังอาจารย์เดชาทุกวัน เนี่ยอาจารย์เดชาบอกไว้เนี่ย1367เนี่ย บุคคลใด ยึดถือทรัพย์สินโดยเจตนาจะยึดถือเพื่อตน ท่านว่าบุคคลนั้นได้สิทธิครอบครองว้าหวานละกู1367บอกไว้นี่บุคคลใดยึดถือทรัพย์สินโดยเจตนายึดถือเพื่อตนนะ ท่านว่าบุคคลได้สิทธิครอบครองอ่ะฉันก็อยู่อย่างเพื่อตนเนี่ยทำนานางสวยมันทิ้งมาไหนไม่รู้มันทำไม่ได้ทำไม่เป็นอ่ะอุปกรณ์ไม่มีเพี้ยมาก็ไม่มีปัญญาจัดการหนูมาก็ไม่มีปัญญาจัดการมันเลยมาทิ้งนาทิ้งไร่ฉันก็อยู่อย่างเป็นเจ้าของตามมาตรา1367นะ นั่นนะแล้วขณะนี้เนี่ยอาจารย์เดชาก็บอกว่าไอ้คนที่ถูกแย่งการครอบครองเนี่ย1 ปีไม่ฟ้องเรียกคืนเนี่ย ก็เสียสิทธิครอบครองนะเว้ยเนี่ย13อะไรวะ13 1375เนี่ยอาจารย์เดชาเขาเคยพูดเอาไว้เนี่ยถ้าผู้ครอบครองถูกแย่งการครอบครองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไซท่านว่าผู้ครอบครองมีสิทธิ์จะได้คืนซึ่งการครอบครองเว้นแต่อีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์เหนือกว่าวรรคสองบอกการฟ้องคดีเพื่อเอาคืนซึ่งการครอบครองนั้นท่านว่าต้องฟ้องภายในปีหนึ่งนับแต่เวลาถูกแย่งการครอบครองนี่ฉันอยู่มาจะ3 ปีนางสวยก็ไม่เคยมาเรียกร้องฟ้องคืนไม่เคยมาแจ้งความบุกรุกมันไปไหนก็ไม่รู้เอ้ได้แล้วนี่ว่า นางสวยก็ฟ้องไม่ได้แล้วเกิน1 ปีทำไงดีวะไปหาทนายไปหาทนายเรียกไปหาทนายไปหาทนายก่อน <laughs> ไปหาทนายไหนก็ไม่รู้ ไปแล้วไปหาทนาย ปรึกษาหน่อยทนาย <laughs> ไปแล้วไปหยอกไปหาทนายแล้วทนายปรึกษาหน่อย เนี่ยผมแย่งที่เขามาเนี่ยแย่งการครอบครองอย่าจ่าเลยเนี่ยก็กฎหมายบอกไว้เนี่ย ผู้ครอบครองถูกแย่งการครอบครองผมก็แย่งมาจริงๆ <laughs> ขอบคุณคุณปังครับสำหรับดอกกุหลาบครับผมขอบคุณครับ ผมแย่งเขามาจริงๆแต่กฎหมายบอกให้แย่งได้ถ้ามันไม่ฟ้องภายใน1 ปีนี่ก็เกินแล้วนี่3 ปีแล้ว <coughs> ไงทนายอ๋อ ก็ไปยื่นคำร้องต่อศาล เพราะว่าไอ้นท3มันชื่อนางสวยไง ประเด็นคือนท3เนี่ยมันชื่อนางสวย ไม่ชื่อป๋าหยองอะติ แล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็ทำประโยชน์ทำนาอยู่เนี่ยแต่อยากมีชื่อในนท3อ่ะ แล้วนท3มันไม่ได้อยู่กับผมอยู่กับนางสวย <laughs> นางสวยไปไว้ไหนก็ไม่รู้มันบางเทพด้วยป่ะไม่รู้อยากจะใส่ชื่อเป็นป๋าหยองเนาะมาเพื่อจะขายคนอื่น ทนายทำไงอ๋อเดี๋ยวผมจัดให้ตังค่าทนายด้วย อีป๋าหยองจะมาจ้างมึงต้องจ่ายค่าทนายด้วยดิป๋าหยองนะได้ จ่ายมาเท่าไหร่ไม่บอก <laughs> จ่ายแล้วไปแต่ง เดี๋ยวยื่นคำร้องเลยยื่นคำร้องต่อศาลฝ่ายเดียว อ้าวเราไม่ต้องไปฟ้องนางสวยเหรอไม่ต้อง เรายื่นคำร้องปรปักษ์ฝ่ายเดียวเลยผมเคยทำอ้าวจัดไป <laughs> จัดไปนะ ป๋าหยองก็เลยให้ทนายความยื่นคำร้องต่อศาล ขอให้ศาลมีคำสั่งไต่สวนคำร้อง และมีคำสั่งให้ป๋าหยองมีสิทธิครอบครองที่ดินตามหนังสือรับรองการประโยชน์นท3ซึ่งเป็นชื่อของนางสวย ให้เป็นชื่อของป๋าหยอง เขาก็ทำคำร้องฝ่ายเดียว ว่าเขาได้สิทธิครอบครองเพราะว่าแย่งเขามาแล้ว 2-3 ปีแล้ว แล้วกฎหมายก็บอกว่านางสวยได้เสียสิทธิการครอบครองไปที่เรียบร้อยกฎหมายรับรองไม่ต้องไปค้นฎีกา กฎหมายมันเขียนไว้แล้ว ว่าถ้าจะเอาคืนต้องคืนไปใน1 ปีอีนี่3 ปีแล้วเนี่ย138 1375เนี่ย ไม่ใช่ฎีกาเนี่ยผมก็จะขอเป็นเจ้าของแล้ว นะโดยการแย่งการครอบครองตาม1375และกฎหมายก็บอกว่า1 ปีก็จะถูกแย่งการครอบครองจึงมาร้องขอต่อศาลให้มีคำสั่งว่าที่ดินแปลงนี้ถูกป๋าหยองแย่งการครอบครองเกิน1 ปีโดยที่เจ้าของไม่มาฟ้องร้องเรียกร้องสิทธิตามกฎหมายเกิน1 ปี สงบเปิดเผยอย่างเป็นเจ้าของเต็มสมบูรณ์แบบตามกฎหมายเป๊ะ แต่ชื่อยังเป็นนางสวยขอให้เปลี่ยนชื่อเป็นนายหยองให้ศาลมีคำพิพากษาว่าที่ดินแปลงนี้ ได้สิทธิครอบครองของป๋าหยองไปที่เรียบร้อย ศาลสั่งหน่อยให้ไต่คำร้องฝ่ายเดียว ก็ยื่นไป นะครับก็ยื่นไป ปรากฏว่าศาลก็ดูคำสั่งแล้วศาลชั้นต้นมีคำสั่งว่า กรณีคำร้องขอไม่ต้องด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 55 ให้ยกคำร้อง <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ดีใจว่าต้องเสียใจ <laughs> ศาลชั้นต้นยกคำร้อง อีตาป๋าหยองจะมาร้องคำร้องอะไร อีนี่มันไม่ใช่ที่ดินมีโฉนด มันเป็นนส.3มันเป็นนส.3มันไม่ใช่โฉนดมันไม่ใช่ปรปักษ์ นะก็เลยยกคำร้องนะป๋าหยองไม่เห็นด้วยแล้วก็เลยอุทธรณ์ นะอุทธรณ์ ต่อศาลอุทธรณ์เฉพาะปัญหาข้อกฎหมายพาใช้ไปศาลฎีกาเลย ทนายความของป๋าหยองเล่นสูตรรัดเลยไม่ต้องอุทธรณ์เขาไม่ได้อุทธรณ์คำพิพากษาแต่เขาขอ ยื่นฎีกาเลยยื่นอุทธรณ์ไปยังศาลฎีกาพาชั้นเสียเวลา โดยยื่นเฉพาะปัญหาข้อกฎหมายอันนี้ใช้เทคนิควิธีพิจารณาความแพ่ง เขาเรียกว่าพาร์ทชั้น ปกติศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาก็ต้องศาลอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์อุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์แล้วก็ต้องไปศาลฎีกาเสียเวลาป๋าหยอง ผมใช้เทคนิคกฎหมายแบบพิเศษเลยขึ้นรถด่วน ไม่ต้องไปศาลอุทธรณ์เรายื่นอุทธรณ์ไปยังศาลฎีกาตรงๆโดยอ้างว่าขออุทธรณ์เฉพาะปัญหาข้อกฎหมายถึงศาลฎีกาจบทีเดียวดีเหมือนกัน แล้วก็ได้รับอนุญาตศาลให้ เรื่องนี้เลยสู้ศาลฎีกาเลยไม่ต้องเสียเวลา ว่าข้าจะศาลที่เคารพ ผมครอบครองแย่งกันมาแย่งการครอบครองที่นาของนางสวยซึ่งเป็นที่ดินที่เป็นเพียงนส.3กฎหมายเขาเขียนไว้แล้ว ผมแย่งเกิน1 ปีผมได้สิทธิครอบครองโดยการแย่ง แล้วนางสวยก็ไม่มีสิทธิ์มาฟ้องเรียกคืนผมได้สิทธิครอบครองโดยสมบูรณ์โดยผลของกฎหมายแต่ชื่อมันยังเป็นชื่อของนางสวยผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อป๋าหยองอ่ะศาลสั่งหน่อยสิผมได้เอาคำพิพากษาของศาลไปให้เจ้าพนักงานที่ดินเปลี่ยนจากนางสวยให้มาเป็นนายหยองแน่สู้ศาลฎีกาเลย ศาลฎีกาว่าไง ไม่ต้องเสียเวลาสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณป้อมเพชรศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดีมีปัญหาข้อกฎหมายต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของ ป๋าหยองว่า ป๋าหยองมีสิทธิ์ร้องขอให้ศาลมีคำสั่ง แสดงว่าป๋าหยองเป็นผู้มีสิทธิครอบครองที่ดินตามคำร้องขอหรือไม่ศาลฎีกาเห็นว่าการที่กรณีที่บุคคลใดจะต้องใช้สิทธิทางศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 55 นั้นต้องเป็นกรณีจำเป็นจะต้องมาร้องขอต่อศาล เพื่อได้รับ ความรับรองหรือคุ้มครองสิทธิ์ของคนที่มีอยู่โดยจะต้องมีกฎหมายระบุไว้แจ้งชัดว่าให้กระทำได้แต่กรณีตามคำร้องของป๋าหยองมิใช่เป็นการขอให้ศาลมีคำสั่งแสดงว่าผู้ร้องเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ 1382 เนื่องจากที่ดินตามคำร้องขอเป็นที่ดินที่ยังไม่มีโฉนดคงมีแต่หนังสือรับรองการทำประโยชน์คือนท3เท่านั้นซึ่งหามีบทกฎหมายสนับสนุนให้ป๋าหยองใช้สิทธิทางศาลโดยยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งแต่ฝ่ายเดียวไม่ หากป๋าหยองเห็นว่าป๋าหยองมีสิทธิครอบครองในที่ดินและถูกโต้แย้งสิทธิประการใดก็ชอบที่เสนอคดีของตนต่อศาลโดยทำเป็นคำฟ้องอันเป็นคดีมีข้อพิพาทหาใช่เสนอคดีโดยทำเป็นคำร้องขออันเป็นคดีไม่มีข้อพิพาทไม่ที่ศาลชั้นต้นยกคำร้องของผู้ร้องนั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยอุทธรณ์ของผู้ร้องฟังไม่ขึ้นพิพากษายืน อีตาหยองแพ้คดีค่ะ อีป๋าหยองแพ้คดีค่ะ นะไม่ได้คุณไม่เปลี่ยนชื่อ ในนส.3เป็นชื่อป๋าหยองเอาคำพิพากษาศาลไม่ได้เพราะมันไม่ใช่โฉนด อันนั้นไม่ใช่กับโฉนดที่ได้กรรมสิทธิ์แล้ว ทำไงอ่ะศาลก็บอกใบ้มาแล้ว มันต้องกรณีที่นางสวยจะมาเข้าที่ของเขา มาทำนาที่เดิมเนี่ยแหละเป็นข้อพิพาท คุณก็ต้องไปฟ้องขับไล่นางสวย ถ้านางสวยอยากจะได้ที่คืน แล้วขนคนมานะเอาพรรคพวกมามีกำลังคนมามีอาวุธมาแล้วเข้ามาครอบครองไว้ที่ของฉันที่ของหนูป๋าหยองอย่ายุ่งนะตายนะป๋าหยองนะเข้ามาทำนาเฉยเลยอีป๋าหยองเดินดูตาปิบๆอ้าวมันมาเอาที่มันคืนแล้วเว้ยมันมีกำลังมาด้วยกูก็จูมันไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> ทำไงอ่ะป๋าหยองก็ไปฟ้องที่คะ ไปฟ้องนางสวยว่าบุกรุก ไปฟ้องบุกรุกแล้วถ้าเขาไปครอบครองแล้วก็ฟ้องขับไล่โดยอ้างว่าตัวเองได้แย่งการครอบครองเกิน1 ปี ขอให้ศาลมีคำพิพากษา ขับไล่นางสวยออกไปแล้วก็ดำเนินคดีบุกรุกให้ด้วยแจ้งความเป็นคดีอาญานี่ศาลบอกชี้ช่องให้เสร็จเรียบร้อย มันต้องมีกรณีคดีมีข้อพิพาทกับนางสวย หรือใครก็แล้วแต่ถ้าใครมาแย่งการครอบครองไม่เกิน1 ปีมาบุกรุกก็ฟ้องกันไป แล้วก็ค่อยอ้างว่าฉันแย่งการครอบครองนางสวยมา 2-3 ปีแล้วเจ้าของเดิมเสียสิทธิ์การครอบครองบัดนี้ฉันเป็นผู้ครอบครองอยู่ใครจะมาล่วงละเมิดฉันฟ้องหมด นี่ที่ศาลบอกก็คือต้องไปฟ้องเป็นคดี มีข้อพิพาทมีคู่กรณีมีโจทก์มีจำเลยแกจะมาฟ้องโดคนเดียวเป็นคำร้องฝ่ายเดียวให้ศาลอาศัยศาลสั่งและตัวเองก็ไปใส่ชื่อเป็นนายหย่องไม่ได้ นี่ใครที่มีดอสามจำไว้ อย่าไปเสียตะตุ้งตะตังจ้างอนายฟ้องปรปักษ์กันนะ อายเขา <laughs> อันนี้เป็นฎีกานะ เป็นฎีกาสำคัญเลย วางหลักเอาไว้ บางคนทำยังไงล่ะทนายเนี่ย ผมบอกแล้วนะผมไม่บอกซ้ำแล้วนะ <laughs> ชี้ช่องให้เรียบร้อย และทั้งหลายทั้งปวงนี้คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้ครับ วันนี้ไม่หนีไปไหนพูดจนจบ <laughs> เพราะเตรียมมาแล้วนะ ประเด็นก็ไม่อยากจะทิ้งขว้างไปจะไปทำคลิปด้วยไปละพรุ่งนี้ผมมีคลิป <laughs> ไปแล้วค่ะ จบเนื้อหาเรียบร้อยนะ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณครูปันขอบคุณทุกคนนะครับ ก็มากันเยอะกันที่เป็นกำลังใจกันได้อยู่ แล้วพรุ่งนี้มาฟังกันใหม่ว่า ก็ยังเรื่องปรปักษ์อยู่ เรื่องปรปักษ์ยังมีข้อมูลเด็ดเด็ดเด็ดสารตีทั้งนั้น เป็นฎีกาที่เขาเอาไปหากินกัน นะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากบอกใครเอาไว้หากินจ้ะ <laughs> แต่ทนายบอกมาแล้วนะใครฟังวันนี้ก็จุกๆแน่นๆจดจำนำไปใช้ คุณไม่ใช่ทนาย คุณก็ฟังเอาไปใช้ไปบอกต่อ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ฟังแล้วอิบ ทุกคนฟังวันนี้ไปได้ความรู้ไปอิบเป็นเจ้าของเลยไม่ต้องมาคืนอาจารย์เดชาเอาไปใช้ประโยชน์ได้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอันชีวิตของเราทั้งสั้นนักต้องรู้จักทำประโยชน์ก่อนจะสายทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์หลังความตายมีความหมายคงอยู่ตลอดไปสำหรับเวลานี้อาจารย์เดชาอนุสิทธิกุลจากลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณคุณปานครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ